รีวิวร้านอาหารไทยเปิดใหม่ในซัปโปโร สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้มีร้านอาหารมาเปิดใหม่ค่ะ ชื่อว่าร้านสยาม ตั้งอยู่ในตึกโคโคโนะ อยู่ตรงแยกซูซูกิโนะเลยค่ะ จะเรียกว่าเปิดใหม่ก็ไม่เชิง เพราะว่าร้านสยามเนี่ยเขามีสาขาในซัปโปโรอยู่แล้วทั้งหมดสองสาขา สาขานี้ก็เลยเป็นสาขาที่สาม เรียกว่าเปิดสาขาใหม่ดีกว่าเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นประมาณ food court ค่ะ คือเขาจะมีที่นั่งส่วนกลางให้ แล้วเราก็ไปซื้ออาหารจากร้านไหนก็ได้มานั่งทาน อย่างที่นั่งติดหน้าต่างนี้วิวดีมาก คือมองเห็นหิมะตกข้างนอกเลยอะแต่ถ้าใครไม่อยากยกอาหารมาไกล ก็สามารถนั่งที่หน้าร้านนั้นๆได้ แต่คนค่อนข้างเยอะนิดนึง อาจจะต้องรอสักหน่อยนะคะ บนโต๊ะจะมี คิว อาร์ code ให้สแกน เราสามารถสั่งอาหารจากตรงนี้ได้เลย คือแบบมันเก๋มากๆ และหลังจากที่รอกันมานาน สุดท้ายเราก็ได้นั่งที่จนได้ค่ะ นี่เราตั้งใจจะมานั่งหน้าร้านโดยเฉพาะเลยนะ ก็เลยต้องรอคิวนานหน่อย วันนี้เรามากันสามคน แล้วมีพี่คนนึงเขากินเผ็ดไม่ได้เลย ก็เลยสั่งส้มตำแบบไม่เผ็ดมา แล้วก็มีผัดไทย แล้วก็เป็นยำวุ้นเส้นที่เผ็ดมากๆ ตอนที่เราไปมีเชฟทั้งหมดสองคน แล้วก็เป็นคนไทยทั้งคู่ ด้านนอกจะมีพนักงานช่วยเสิร์ฟอีกสองคน คนนึงจะคอยรับลูกค้า ส่วนอีกคนนึงก็จะคอยเสิร์ฟ อย่างที่เราได้บอกไปตอนต้นคลิป ว่าสาขานี้เป็นสาขาที่สามแล้ว จากที่เราได้เคยไปกินมารู้สึกว่าสาขานี้จะมีเมนูน้อยที่สุด แต่เขาก็ยกเอาเมนูเด็ดๆมา แล้วนี่เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูเพิ่มด้วย สั่งไปทั้งหมดสี่อย่าง ทั้งหมดนี้ราคา สี่พัน เยนค่ะ คิดเป็นเรทเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท ถือว่าไม่แพงเลย สไตล์การสั่งอาหารของที่นี่ก็คือสั่งแล้วต้องจ่ายเงินทันที ถ้าอยากปรุงอาหารเขาก็มีเครื่องปรุงให้ แต่ว่าต้องเดินไปปรุงเองนะ เขาไม่ยกมาให้ถึงโต๊ะค่ะ ใครจะกินเผ็ดหรือว่าไม่กินเผ็ดก็สามารถสั่งได้ แล้วที่เลิศที่สุดก็คือมีไข่ดาวขอบกรอบๆ สไตล์ไทยขายด้วย เครื่องดื่มก็จะมีชาไทย แอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำเปล่า ถ้าเราไม่ได้สั่งเครื่องดื่ม พนักงานจะยกน้ำเปล่ามาบริการให้ ใครคิดถึงอาหารไทยตอนมาเที่ยวก็มาแวะได้นะคะ confirm เลยว่าอร่อย ไว้พามากินอีกนะ วันนี้ไปแล้ว